โอเคมานะครับสวัสดีผู้ชมทุกท่าน มาอัปเดตข่าวนิวคาสเซิ่ลรวมถึงพรีวิวก่อนเกม เดี๋ยวคืนนี้นะครับวันที่ ห้า มีนาคม สี่ทุ่ม เวลาบ้านเรานะนิวคาสเซิ่ลจะเปิดบ้านพบกับ ไบรตันนะครับใครเข้ามาก็ฝาก กดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด Subscribe ให้กับ NewsToon กันด้วยนะครับ แฟนนิวคาสเซิ่ลคิดว่าจะชนะไบรตันหรือเปล่านะครับคิดว่าจะชนะสกอร์ไหน คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ ฝากกดไลค์กันด้วยนะคนที่เข้ามา ใครยังไม่ได้กดกระดิ่งอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ โอเคมาเริ่มข่าวอัปเดตทีมกันก่อนนะครับโดยสัมภาษณ์เอ็ดดี้ฮาวก่อนเกม พูดถึงหลายๆเรื่องนะ เอ็ดดี้ฮาวเขาพูดถึงแม็กซิแมงนะครับบอกว่ายังไม่ได้ซ้อมกับทีมเราก็คือยังไม่ได้ซ้อมกลุ่ม ก็หวังว่าเขาจะซ้อมได้ในวันนี้ก็คือเมื่อคืนที่ผ่านมา เราก็ต้องพิจารณาเขาก่อนเกมต้องตัดสินใจเกี่ยวกับความพร้อม อาการบาดเจ็บก่อนหน้าเนี่ยก็คือ ทำให้เขาแยกซ้อมกับทีม แล้วก็เขาเนี่ยจะมีโอกาสกลับมาซ้อมกลุ่ม ผมคิดว่าเขาจะยกระดับการต่อสู้แย่งชิงตำแหน่งภายในทีม การกลับมาของเขาจะทำให้ทุกคนมีความสุข หลังจากวันนี้ผมจะตัดสินใจอีกทีก็คือตอบกักๆนั่นเอง ต่อมานะครับก็พูดถึงกุนซือยอดเยี่ยมประจำเดือนกุมภานะเอ็ดดี้ฮาวมีชื่อโดนเสนอด้วยก็คือผลงานฮาวคุมนิวคาสเซิ่ล เดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเนี่ย ชนะเอเวอร์ตัน สามหนึ่ง ชนะวิลล่า หนึ่งศูนย์ บุกบุกเสมอเวสต์แฮม หนึ่งหนึ่ง แล้วก็เอาชนะเบรนท์ฟอร์ด สองศูนย์ นะผลงาน สี่ เกมชนะ สาม เสมอ หนึ่ง ไม่ธรรมดานะเอ็ดดี้ฮาวช่วงหลังมาเนี่ย top form มาก โดยฮาวบอกว่าผมก็ไม่ได้คิดอะไรมากเรื่องนี้ ผมโฟกัสเกมมากกว่า รางวัลบุคคล ผมว่ามันเหมาะกับทีมนะ ไม่ใช่แค่ว่า ใครคนเดียวมันเป็นความพยายามร่วมกัน ถึงทำได้ระดับนี้นะครับอันนี้ก็คือให้เครดิตสตาฟและก็นักเตะในทีมทุกคนนะครับ แล้วก็โดนถามเกี่ยวกับเป้าหมายนะว่าจะมีอะไรเพิ่มเติมไหมหลังจากที่ตอนนี้กระเถิบออกมาจากพื้นที่ท้ายตารางนะค่อนข้างเยอะ ตอนนี้ถ้าจำไม่ผิดอยู่ที่ สิบสี่ นะครับ โดยฮาวบอกว่าตอนที่ผมมาที่นี่ครั้งแรกเนี่ยก็ต้องการทำอันดับให้ดีกว่าเดิม ผมก็ไม่ได้บอกว่าเราจะทำแบบนั้นแบบนี้ได้ แต่เราต้องการที่จะแข่งขัน ภายในทีมแล้วก็แข่งกับตัวเราเอง ว่าเราเนี่ยสามารถทำได้แค่ไหน อันนี้ก็คือตอบแบบ หล่อๆหน่อย อ่ะโดนถามเกี่ยวกับ โจลินตันนะครับโดยฮาวบอกว่าผมคิดว่าเขาก็มีคุณสมบัติในการเล่นกองหน้า ก็คือเกมก่อนหน้าเราก็เห็นเขาโผล่มาโหม่งทำสกอร์ในกรอบเขตโทษได้ เขาทำได้ดีนะ แล้วก็ ในแผนของผมเนี่ย ผมว่าเขาเหมาะกับการเล่นตำแหน่งมิดฟิลด์มากกว่า ผมก็มีลังเลเหมือนกัน หากว่าจะย้ายเขาออกจากตำแหน่งนี้ เพราะว่าเขาทำได้ดีมากๆ ในตำแหน่งมิดฟิลเดอร์ เห็นหลายๆคนก็บอกว่าเป็นบทบาท box to box นะครับ ค่อนข้างดีนะ ช่วยเกมรับ ช่วยเกมรุก support รับรุกได้ค่อนข้างดีนะครับ เป็นคนที่ขยันทุ่มเท แล้วก็โดนถามเกี่ยวกับแรนเฟเซอร์นะครับ ถ้าจำไม่ผิดนี่ คุ้นๆนะว่าเหมือนจะมีชื่อเข้าชิงนักเตะยอดเยี่ยมของเดือนกุมภาพันธ์ด้วย ถ้าผมจำอะไรผิดก็ขออภัยนะครับ คือฮาวบอกว่า เฟเซอร์เนี่ยเขาทำได้ดีในตำแหน่งปีกซ้าย เหมือนกับที่บอร์นมัธตอนที่ผมเคยใช้งานเขา เขาถนัดตำแหน่งปีกซ้ายมากกว่าพื้นที่ปีกขวา ตอนที่เขามาที่เนี่ยก็คือตำแหน่งนี้มันเป็นตำแหน่งที่คอยแย่งตำแหน่งกับ อารันแซงแม็กซิแมง มันก็เลยค่อนข้างยากที่จะได้ตำแหน่งนี้มาได้โดยง่าย ผมก็เคยพูดมาก่อนหน้านะว่านักเตะที่ดีเนี่ย ควรจะเป็นคนที่สามารถปรับเปลี่ยนตัวเอง ให้เล่นได้หลายบทบาทหลายตำแหน่ง เฟเซอร์ก็ทำให้เห็นว่าเขาสามารถทำได้ เขาเล่นได้ทั้งปีกซ้ายปีกขวา อ่า แล้วก็ต่อมานะครับก็โดนถามเกี่ยวกับแดนเบิร์นนะแดนเบิร์นเขาบอกว่า แดนเบิร์นก็เป็นเด็กที่ยอดเยี่ยมมีคุณสมบัติที่ดี เขาเป็นคนที่ทุกคนภายในทีมเนี่ยยอมรับผลงานที่ดีก็มาจากการซ้อมที่ยอดเยี่ยมเป็นเวลานาน เขาอดทนสำหรับโอกาสเมื่อมี เวลาในการลงสนามเนี่ยเขาก็ทำได้ดี อ่ะต่อมาก็โดนถามเกี่ยวกับบรรยากาศในเซนต์เจมส์ปาร์คนะก็คือในบ้านนะครับ ผลงานดีเวลาเล่นในบ้าน เอ็ดดี้ฮาวบอกว่ามันสำคัญมากๆผมคงไม่สามารถขอบคุณแฟนบอลได้มากพอ ก็ต้องชมแฟนบอลทุกคนที่ทำได้ดี ทุกคนต้องการให้ทีมต่อสู้ ต้องการต้องต้องการทำให้ทีมเนี่ยไปข้างหน้า ทุ่มเทและก็ก้าวหน้า ไปข้างหน้าในอันดับที่ดีกว่าเดิม แล้วก็โดนจี้ถามเกี่ยวกับบูโน่กีมาเลสนะประมาณว่าแบบก็มีแฟนบอลหลายๆคนเนี่ยนะครับแล้วก็รวมถึงนักข่าวเขาก็สงสัยนะว่ากีมาเลสก็ซื้อมาแพงนะแต่ว่าเอามาเป็นตัวสำรองหรือเปล่า คือฮาวบอกว่า กีมาเลสอ่ะไม่ใช่ว่าไม่ดีเขามีคุณภาพมากๆตอนนี้ตำแหน่งมิดฟิลด์ของทีมเนี่ยทำผลงานได้ดีทั้งเชวี่โจลิงตันแล้วก็โจเซฟวิลล็อก เขาเลยให้ความยุติธรรมกับผู้เล่นทุกคนว่าหากว่าคุณผลงานดีเนี่ย คุณก็มีโอกาสได้ลงสนามต่อเนื่อง ก็คือมีโอกาสได้ลงสนามเรื่อยๆแม้ว่ากีมาเลสเนี่ยจะย้ายมานิวคาสเซิลค่าตัวประมาณสามสิบห้าล้านปอนด์ในก้อนแรก เขาก็อยากให้อดทนรอโอกาสตรงนี้ไปก่อน เชื่อว่านักเตะเนี่ยมีคุณภาพมากๆจริงๆแฟนบอลก็เห็นฝีเท้าเขาในฐานะตัวสำรองของทีมตอนลงมาในสนาม เขาต้องการ เวลาเพราะว่านักเตะเนี่ยเพิ่งย้าย มาอยู่อังกฤษได้ไม่นาน ในฐานะตัวสำรองเนี่ยเขาลงมาสัมผัสเกมแม้ว่าเวลาเขาจะไม่ได้มากมายอะไรแต่กีมาเลสก็ทำให้เห็นว่าเขาเนี่ยมีดีแค่ไหน ผมยังไม่อยากเปลี่ยนแปลงอะไรมากเกินในช่วงเวลาที่ทีมเนี่ย ยังผลงานดีอยู่ เราต้องการ ให้เขาเนี่ยเป็นมาตรฐานของทีม และต้องการใช้งานระยะยาว เราเน้นครองบอลมากขึ้นจากก่อนหน้า เขาเป็นผู้เล่นในแนวทางที่ดี แล้วก็เหมาะกับการเล่นแนวทางนี้ก็คือบอล possession ตอนซ้อมก็ทำได้ยอดเยี่ยม อันนี้เอ็ดดี้ฮาวเขาก็พูดถึงบรูโน่กิมาเลสนะครับ ส่วนเรื่อง เอ่อเพิ่มเติมนะอันนี้จากนักข่าวนะครับ ไม่ใช่จากปากของเอ็ดดี้ฮาวนะ แต่ก็ได้มาจากสายข่าวเอ็ดดี้ฮาวแหละ โดยเคโคบบอกว่าแม็กซิแมงยังไม่ได้ซ้อมกับ Newcastle เจ็บน่อง อาจจะต้องรอดูความพร้อม เหมือนฮาวจะยังไม่อยากเสี่ยงให้ลงตัวจริงสักเท่าไหร่ ก็รอลุ้นตัวสำรองในครึ่งหลัง ส่วนฟราบินชาเนี่ยฮาวเนี่ยอยากให้เก็บไว้มากๆ ฟราบินชาแล้วก็ทาง ชอนลองสตาฟเนี่ยสองคนนี้ก็คือสัญญาจะหมดจบฤดูกาล คือฮาวเนี่ยเขาเหมือนกับสายข่าวของเขานะบอกว่าฮาวมีการไปคุยกับฟราบินชาบ้างแล้ว อยากจะให้นักเตะเนี่ยอยู่กับทีมต่อ คือฮาวเนี่ยเห็นนักเตะคนนี้เป็นนักเตะคนสำคัญ อยากให้นักเตะเนี่ยอยู่ฤดูกาลหน้าต่อไปด้วย ก็คือตอนนี้ยังไม่ได้มีการตอบรับคำตอบของฟราบินชา ก็คือว่าเขาจะอยู่หรือจะไป เพราะว่าชาเนี่ยก็ถือว่าเป็นตัวเลือกที่ ดีมากๆของเอ็ดดี้ฮาวและฮาวเนี่ยจริงๆชอบตั้งแต่สมัยคุมบอลมัดแล้ว แล้วก็เห็นเห็นฟาบินชาเนี่ยเล่นที่ Newcastle ก็ถือว่าโอเคนะ แล้วพอแบบมีโอกาสได้ใช้งานก็ค่อนข้างประทับใจ แล้วก็ต่อมานะครับทางไมค์สแตนฟอร์ดบอกว่าทีมเนี่ยกำลังคุยเจรจาสัญญาใหม่กับฟาบินชาอยู่ ก็คือไม่ใช่ว่าไม่อยากเสียฟรีหรืออะไรนะเขาบอกว่าฮาวเนี่ยอยากให้ทีมเนี่ยเก็บเขาไว้ ชาเนี่ยเป็นนักเตะที่มีคุณภาพและสำคัญกับทีมมากๆ ก็คือแท็กติกของเขาเนี่ยค่อนข้างเหมาะกับฟราเบนชา แล้วก็ต่อมานะครับเกี่ยวกับที่หลายๆคนถามนะคาร์ลัมวิลสัน คาร์ลัมวิลสันเนี่ย จากสายข่าวของไมค์สแตมฟอร์ดนะบอกว่า ตอนนี้กำลังฟื้นฟูร่างกายจากอาการบาดเจ็บ ยังไม่สามารถวิ่งได้ หลักๆนะครับ อ่ะส่วนต่อมานะครับแหมวันนี้ข่าวก็อัดแน่นไว้ ก็คือกรรมการเกมนี้ชื่อว่ามาร์ตินแอคคินสันนะครับตามรูปเลย คือบางคนถามว่ามาร์ตินแอคคินสันเป็นไงบ้างใช่ไหม ผมก็ เอาสถิติมาเปิดให้ดูนะครับก็ถือว่าเป็นอะไรที่น่ากังวลมากๆตอนก็คือตอนที่แอคคินสันเนี่ยเป่า ให้กับ Newcastle นะเขาเป่าไปสองเกม แล้วสองเกมที่ว่ามาเนี้ย Newcastle แพ้สองเกมรวดนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อ่าเดี๋ยวผมดูสถิติให้นะ Newcastle เนี่ยฟาวเฉลี่ยนะครับประมาณ สองจุดห้า สองจุดห้า ก็ประมาณสิบสามครั้งในสองเกม นะครับมีสองใบเหลือง ใบแดงน่าจะไม่มีนะครับไม่มี แล้วก็เกมที่ว่ามาเนี้ยผมลองไปเช็คดูแล้วว่าเอ้ย แพ้เกมไหนบ้างนะครับ เกมแรกนะครับ แพ้ นี่ครับผมนะครับแพ้แมนซิตี้ สี่ศูนย์ นะครับผมแพ้คาบ้าน ส่วนอีกเกมนึงนะครับก็เพิ่งเกิด ประมาณเดือน นี่เองนะครับประมาณเดือนสิงหานี่เอง ก็ก็ก็นานแล้วล่ะนะครับแพ้เวสต์แฮมคาบ้าน สองสี่ ในยุคของ สตีฟ บูธนะส่วน แพ้แมนซิตี้ สี่ศูนย์ เนี่ยอันนี้แพ้ในยุคเอ็ดดี้ฮาวนะครับโอ้โห พอแบบ เห็นใครเป็นกรรมการตัดสินในเกมนี้ก็ถือว่าน่ากังวลมากๆคือจากแบบฟอร์มที่แบบกำลังดีนี่คือแบบมามาเริ่มแบบรู้สึกสั่นคลอนเล็กน้อย พอเห็นชื่อกรรมการคนนี้ เข้ามาเป่า อ่ะต่อมานะครับ อ่าอันนี้คือเค้กโฮปก็เอามา เล่าให้ฟังนะเกี่ยวกับบทสัมภาษณ์อามันดาสเตปลี อ่าอามันดาสเตปลีเนี่ย อันนี้เป็นข่าวเพิ่มเติมนะ น่าจะอ่ะนะครับเป็นอีกข่าวหนึ่งที่เพิ่มเติม อามันดาสเตปลีเนี่ยคือตอนนี้ก็ถือหุ้นที่ Newcastle สิบเปอร์เซ็นต์ เขาอาจจะยอมลดสัดส่วนหุ้นของตัวเองลงหากว่ามี ผู้สนับสนุนเข้ามาสนใจแล้วก็ยินดีที่จะซื้อหุ้นจาก อามันดาวงเล็บว่าส่วนหนึ่งนะครับ ก็คือจะลดลงอ่ะจาก สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเท่าไหร่ก็ต้องมารอดู คือตอนนี้กลุ่มทุนซาอุถือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ถือใหญ่สุด แล้วก็สองพี่น้องพี่น้องรูเบนนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ อามันดาสเตปลี่ สิบเปอร์เซ็นต์ โดยอามันดาเนี่ยเขาโดนถามในงานเกี่ยวกับ สักงานหนึ่งนะครับชื่อว่า Business of Football Summit ของ Financial Times บอกว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นไหมเกี่ยวกับหุ้นของเธอหากว่ามีใครสนใจเข้ามาซื้อ ก็คืออามันดาบอกว่ามันก็ดูเบาบางนะ แล้วเขาบอกว่ามันเป็นการลงทุนที่ฉลาดมาก ทีมต้องการที่จะเป็นสโมสรที่ยิ่งใหญ่ระดับโลก การซื้อขายเนี่ย จะเกิดขึ้นค่อนข้างหนักในช่วงซัมเมอร์ที่จะถึงนี้ แล้วก็ทีมเนี่ยต้องการจะเป็นแบรนด์ใหญ่ระดับโลก เราอยากจะพานักเตะที่เก่งย้ายเข้าสู่ทีมเพื่อเข้าเอามาไล่ล่าถ้วยแชมป์ในสโมสรแห่งนี้ พวกเราจะไม่ใช้เงินแบบโง่ๆเกินจริง คนส่วนใหญ่เลยเห็นว่าเราเนี่ยใช้จ่ายแบบเหมาะสมในตลาดรอบก่อน ใครที่เรียกค่าตัวเกินจริงก็จะไม่เกิดขึ้น และเราก็จะได้นักเตะที่มีคุณภาพในค่าตัวที่เหมาะสม ที่พวกเขาย้ายมา อามันดาบอกว่าเรา ก็คือเหมือนกับต้องการคนถือหุ้นเนี่ยก็คือรวมถึงอามันดาด้วย จะถือหุ้นเป็นเวลายาวนาน หรือมากกว่า ยี่สิบ ปี ต้องการจะเห็นสโมสรนิวคาสเซิลแห่งนี้ เติบโตไปข้างหน้า รวมถึงพูดถึง ยาชีอาโลมายานด้วยนะครับบอกว่าเป็นเพื่อนที่ดีแล้วก็เขาเนี่ยอยากให้ ทุ่มเท ใส่เต็มร้อยหรือมากกว่า สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ทะเยอทะยานมากๆสำหรับอาลูมายานอยากจะพานิวคาสเซิลเนี่ยเติบโตแล้วก็ยิ่งใหญ่ อ่า แล้วก็รวมถึงพูดถึงโรมันอับราโมวิชด้วยนะครับที่จำต้องขายเชลซีเพราะว่า เป็นคนรัสเซียนะเขาบอกว่าเห็นใจนะเกี่ยวกับสงคราม เพียงเพราะเขาเป็นคนรัสเซียเขาเหมือนกับ อาจจะต้องปล่อยทีมที่เขารักนะครับออกจากอ้อมอ้อมอกนะฮะ อ่ะอันนี้ก็คือคร่าวๆอ่ะมาดูกันที่ เกมนี้ดีกว่านะครับพรีวิวก่อนเกม วงเล็บนะวันนี้สี่ทุ่มนะครับนิวคาสเซิลจะเจอกับไบรตัน ไบรตันที่สิบนะครับคะแนนสามสิบสามแข่งมากกว่าหนึ่งเกมยี่สิบหกเกม นิวคาสเซิลแข่งยี่สิบห้านะครับมียี่สิบห้าแต้ม แล้วก็ห่างจากโซนตกชั้นประมาณ สี่แต้มนะครับอันนี้โดยประมาณ หากเอเวอร์ตันเอาชนะได้ก็จะคะแนนเท่ากัน ส่วนลีดกับเบรนท์ฟอร์ดแข่งมากกว่านะครับเพราะงั้น มีโอกาสที่จะคะแนนแซงยากอยู่ ซึ่งตอนนี้เหมือนเป้าหมายนิวคาสเซิลนะเอาแบบว่าที่ไม่ใช่คำพูดเอ็ดดี้ฮาวนะครับ ก็มีโอกาสที่จะขึ้นไปท้าทายพื้นที่ กลางตารางนะครับแข่งกับพวก ไบรตันพาเลซเลสเตอร์แล้วก็รวมถึงแอสตันวิลล่า เซนต์เจมส์ปาร์คนะ อ่ะมาดูกันที่ สิบเอ็ดตัวจริงดีกว่านะครับ เดี๋ยวผมดู head to head ก่อนแป๊บหนึ่งเนาะนะครับ เมื่อกี้ผมปิดไป อ่ะโดย โดยนิวคาสเซิลนะครับเจอไบรตันเนี่ยสถิติช่วงหลังที่เจอกันประมาณหกเกม ไบรตันชนะสองแล้วก็เสมอสี่ ก็คือโอกาสที่จะ แพ้นิวคาสเซิลเนี่ยยากมาก แล้วก็นิวคาสเซิลเนี่ยอ่ะฟอร์มเป็นไงมั่ง นิวคาสเซิลเนี่ยเอาแบบในแมตช์ทางการนะ แมตช์ทางการเนี่ยห้าเกมล่าสุดชนะสี่แล้วก็เสมอหนึ่งโอ้โหผลงานยอดเยี่ยมมาก ส่วน ไบรตันเนี่ย ห้าเกมล่าสุด แพ้สี่ชนะหนึ่ง แล้วก็โอ้โหผลงานไม่ค่อยดีเลยนะแพ้สเปอร์แพ้ แมนยูแพ้เบอร์ลี่แล้วก็แพ้แอสตันวิลล่า อ่ะนิวคาสเซิลนะครับเล่นในบ้านอาจจะมีดีบ้างไม่ดีบ้าง แต่ว่าถ้าดูกันตามสถิติสองเกมล่าสุดเจอวิลล่ากับเอเวอร์ตันทีม กลางตารางอ่ะเอเวอร์ตันตอนนี้อยู่ท้ายตารางส่วนวิลล่าอยู่กลางตารางชนะทั้งคู่นะ ส่วนไบรตันเนี่ยคือเป็นทีมที่เล่นนอกบ้านนะครับ แพ้ยากมาก โดยประมาณหกเกมแพ้ แพ้แค่สองแพ้สเปอร์แล้วก็แพ้แมนยู เป็นการแพ้ทีมใหญ่นะครับ อ่ะมาดูกันที่เรื่องของ เอ่อ เว็บนอกเขาประเมินนะว่าในภาพรวมฤดูกาลนี้ จุดอ่อนจุดแข็งประมาณไหน Newcastle เนี่ยก็ยังโดนประเมินนะว่าอ่ะเก่งลูกกลางอากาศและรวมถึง ฟรีคิก direct นะครับลูกตั้งเตะ แล้วก็ชอบสร้างโอกาสได้เก่งมากๆส่วนข้อข้อข้อด้อยนะครับก็คือเรื่องของ เอ่อการผิดพลาดส่วนบุคคลนะมักจะไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ แล้วบางทีแบบดวลตัวตัวชอบมีปัญหานะครับโดน counter attack โจมตีริมเส้นนะครับและชอบฟาวล์พื้นที่อันตรายครอบครองบอลไม่ดีแล้วก็รวมถึงยิงไม่คมนะครับ แต่ช่วงหลังนี้ก็เริ่มพัฒนาขึ้นมานะ แต่เว็บนอกเขาประเมินในภาพรวมตั้งแต่ต้นฤดูกาลจนถึงตอนนี้ ก็คือถ้านับกันตั้งแต่ต้นฤดูกาลจนถึงตอนนี้มันก็น่าจะใช่อะแต่ถ้านับในช่วงแบบมกรามากุมภาเนี่ย ก็ต้องบอกว่าที่ว่ามานี่ก็อาจจะ ไม่ได้ตรงใจทุกคน ส่วนไบรตันนะครับ เขาบอกว่าทีมนี้เป็นทีมที่ ไม่ค่อยผิดพลาดส่วนบุคคล ป้องกันได้ดีแล้วก็หาตำแหน่งเกมรุกได้ดีด้วย ส่วนข้อด้อยนะครับคือมักจะยิง ยิงไม่ค่อยยิงไม่ค่อยคมเท่าไหร่นะครับบางทีก็แบบมีโอกาสก็เลอะเทอะ บางทีเกมรับนะครับชอบโดนลูกยิงไกล คือแบบมักจะป้องกันได้ไม่ค่อยดี อันนี้ก็คือเว็บนอกเขาคาดการณ์สิบเอ็ดตัวจริง อ่ะเพื่อนๆคิดว่าใครน่าจะเป็นตัวจริงในเกมนี้กันบ้างก็ลองคอมเมนต์มานะ อ่ะระบบนะครับ สี่ สาม สาม Newcastle นะครับ อ่าเฝ้าเสาโดยมาตินดูบลาฟกานะครับหลังก็จะเป็นพวกแมตต์ทาร์เก็ตแดนเบิร์นฟาบินชา อ่าเอมิลคลาสนะครับแล้วก็ตรงกลางสามก็เป็นโจลิงตันจอห์นโจเชวี่แล้วก็โจเซฟวิลล็อก หน้าเป้าค้ำนะครับโดยคริสวูดนะครับเทพลูกกลางอากาศ แลนเฟเซอร์นะครับประจำด้านซ้ายและด้านขวาก็เป็นยาคอบมัลฟี่นะครับ ก็เห็นมีคนวิจารณ์เกมก่อนก็ไม่แปลกนะเพราะว่าในภาพรวมก็ ก็แบบดูปั่นป่วนดีแต่ว่าประสิทธิผลไม่ค่อยโอเค อ่ะมาดูกันที่ไบรตันนะครับ ไบรตันเนี่ย ไบรตันเนี่ยคือต้องรอดูอาการของอดัมเว็บสเตอร์นะ ก็คือเป็นตัวเก่ง อ่ะเฝ้าเสาโดยระบบ สาม ห้า สอง นะครับเฝ้าเสาโดยโรเบิร์ตซันเชสหลังอาจจะเป็นโจเอลเวลแมนพวกเลวิสดัง มาร์คคูคูเลนยา วิงซ้ายซอลีมาร์วิงขวาเป็น อ่าทาริแลมตี้ กลางสามนะครับเป็น อ่าอเล็กซิสมาร์คอลิสเตอร์นะครับพวกบิซูมาแล้วก็ยาคูบมอลเดอร์นะ แล้วก็ หน้าคู่นะครับอาจจะเป็นเดียโดทอซัสแล้วก็ เนียลมอลเพ คือเกมนี้ คือถามว่า ไบรตันเนี่ยอะนักเตะคนไหนที่ หายไปบ้างเนี่ยก็จะเป็นซาเมนโตพวก อ่าเอเมพูเอเมพูกองกลางแล้วก็อดัมเว็บสเตอร์ต้องรอดูอาการ ส่วน Newcastle นะครับที่ลงไม่ได้แน่ๆก็หกคนนะ เลวิสไฮเดนคลาร์กริชชี่ทิปเปียคอลัมวิลสันนะครับคนที่ต้องรอดูอาการก็อลันแซงแม็กซิแมงซึ่งเกมนี้ถามว่าไบรตันเนี่ยเว็บนอกเขาคาดการณ์ว่า เชนดัฟฟี่อาจจะไม่ได้ลง แต่ถ้าในมุมผมเนี่ยคือเชนดัฟฟี่เนี่ยตอนต้นฤดูกาล ดัฟฟี่เว็บสเตอร์เลวิสดังนี่โหฟอร์มแน่นมากนะครับสลับกับพวกแดนเบิร์นอีกคนหนึ่งที่ตอนนี้ย้ายมาอยู่ที่ Newcastle ละแล้วก็เห็นมีข่าวว่าจะไปเอา manager academy แล้วก็รวมถึง director เทคนิคของไบรตันมานะเพราะงั้นเกมนี้ก็ต้องเอาชนะให้ได้นะครับประมาณว่าแบบเฮ้ย เนี่ยคุณเลือกทีม Newcastle ดีกว่าอะไรพวกนี้ อ่ะเมืองนอกเขาคาดการณ์นะว่า Newcastle น่าจะชนะได้ สองหนึ่ง ส่วนในมุมมองของ NewsToon นะครับ อันนี้คือเราก็วิเคราะห์ไปทีละช็อตนะ ถ้าไบรตันเป็นทีมที่ มีความผิดพลาดส่วนบุคคลน้อย แล้วก็ป้องกันแย่งบอลได้ดีแล้วก็เป็นทีมที่ยิงประตูได้ค่อนข้างจะยาก ก็ก็คือเหมือนกับประมาณว่าแบบ มีโอกาสแต่ว่ายิงเลอะเทอะไปหน่อย มันก็มีโอกาสที่เกมนี้ อาจจะยิงกันเยอะก็ได้นะครับอาจจะยิงกันเยอะก็ได้ คือด้วยการที่ ไบรตันเนี่ย โดนแบบ พลาดส่วนบุคคลน้อยเนี่ยถ้าดูกันตามเหตุผลนะ เพราะงั้นเกมนี้ Newcastle เนี่ย อาจจะ ชนะลูกกลางอากาศได้ยากนะครับเรื่องของการเปิดและให้คิดวูดมงให้โจลิงตันขึ้นมาหม่งอะไรพวกนี้น่าจะยากหน่อยเพราะว่าโรเบิร์ตซานเชส เว็บสเตอร์เลวิสดังเชนดัฟฟี่พวกนี้เก่งลูกกลางอากาศหมดเลย แล้วก็เกมรับก็โอเคด้วย ผมเลยมองว่าเกมนี้ อาจจะต้องอาศัย เรื่องของ ลูกฟรีคิกรวมถึงลูกยิงไกล หากว่าต้องหวังพึ่งสองอย่างนี้ แปลง่ายๆครับว่า Newcastle อาจจะ ต้องหวังพึ่งลูกยิงไกลของเชวี่หรือฟรีคิกของเชวี่รวมถึงลูกยิงไกลของ แลนเฟเซอร์รวมถึงฟรีคิกด้วย นะครับเพราะงั้นสองคนนี้ของ Newcastle จับตามองนะ หรือถ้าหากว่าใครที่สอดขึ้นมายิงได้เนี่ย โจลิงตันกับโจเซฟวิลล็อกก็มีความเป็นไปได้ อ่ะเพื่อนๆลองทายมานะครับว่านักเตะ Newcastle เกมนี้จะมีใครสามารถ ยิงประตูได้บ้าง ส่วน ไบรตันนะครับที่ผมลองเช็คมาย้อนหลังนะ เรียโดทอซัสแล้วก็รวมถึง เนียมอเพเนี่ยชอบยิง Newcastle นะครับ เพราะงั้นต้องจับตายสองคนนี้ให้ได้ หากทำได้ก็มีโอกาสที่จะลุ้นมีแต้ม จะมีหนึ่งหรือจะมีสามก็ต้องมารอดูกันต่อไป คือเกมนี้หลายๆคนไม่ได้กังวลนะว่าเอ็ดดี้ฮาวจะวางแผนได้ดีหรือไม่ดี คือเชื่อว่าน่าจะทำอะไรได้บ้างนะเพราะว่าเล่นในบ้าน เจอกับระดับไบรตันที่ฟอร์มไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แล้วก็ไบรตันเนี่ยก็มีปัญหาเรื่อง นักเตะเจ็บด้วยนะครับพวกกองหลังอย่างเชนดัฟฟี่แล้วก็อดัมเว็บสเตอร์อะไรพวกนี้ อาจจะต้องใช้เวลแมนกับเลวิสดังคู่กันเป็นหลัก แล้วก็แบ็คเนี่ยส่วนใหญ่จะถนัดเล่นวิงแบ็คมากกว่าพวกคูคูเลนย่า ซอรีมาร์ตแลมตี้อะไรพวกนี้อาจจะไม่ได้ถนัดเกมรับสักเท่าไหร่ เกมนี้หลายๆคน กลัวอย่างเดียว ก็คือกรรมการนะครับช่วงหลังโดนวิจารณ์นะว่าแบบโอ้โห คือมาตรฐานไม่ค่อยดีเลยนะครับบางทีก็แบบ แฮนด์บอลก็ไม่แฮนด์บอลล้ำหน้าก็ตีเส้นเอียงแล้วก็อย่างนั้นอย่างนี้อะไรก็ว่ากันไป แล้วยิ่งแบบแอตกินสันเนี่ย เป่าเกม Newcastle สองเกมแพ้รวด แล้วก็แพ้แบบแพ้แพ้เวสต์แฮม สองสี่ แพ้ แมนซิตี้ สี่ศูนย์ เนี่ยมันก็น่ากังวลนะเนาะ อ่ะนะครับก็หวังว่าจะไม่ top form นะมาร์ตินแอตกินสัน โอเคนะครับเกมนี้ อ่ะเพื่อนๆลองคอมเมนต์มานะว่า จะชนะได้หรือเปล่านะครับด้วยการที่แอตกินสันเป่าเนี่ย ผมว่าเกมนี้น่าจะสกอร์ไหล น่าจะซักแบบ สามสี่ ลูกขึ้น ถ้า สามสี่ ลูกขึ้นเนี่ย อันนี้คือเป็นภาพบรรยากาศ ก่อนเกมนะผมก็มาฝากด้วยนะครับการฝึกซ้อม คือเกมเนี้ย ถามว่าในมุมผมเนี่ยผมว่าสกอร์น่าจะประมาณไหน ผมว่า Newcastle มีลุ้นจะชนะนะแต่ว่า อาจจะมีโอกาสไม่ชนะเหมือนกันนะครับด้วยกรรมการนี่แหละ แต่ถามว่าจะยิงกี่ลูกนะครับผมว่าเกมนี้น่าจะขึ้นไปยันสี่ลูก อ่าผมขอทายว่า เสมอ สองสอง อันนี้คือในมุมของ NewsToon แต่ถ้าเอาแบบเชื่อมั่น ว่า Newcastle จะสามารถชนะได้ ก็น่าจะประมาณ สองหนึ่ง เพราะว่า Newcastle เนี่ย ช่วงหลังก็ถือว่าหลังแน่น แต่ว่าหน้ายิงไม่ค่อยคมเท่าไหร่นะครับพวกตัวลูกอาจจะแบบลุ้นได้แค่ลูกสองลูกอะไรพวกนี้ การที่จะแบบชนะ สามสอง มันค่อนข้างจะยาก แต่ถ้าจะชนะเนี่ยก็น่าจะประมาณ สองหนึ่ง มากกว่านะครับไม่ สองหนึ่ง ก็ สองสอง เกมเนี้ย อ่ะเพื่อนๆลองคอมเมนต์มานะว่า คิดเห็นยังไงประการใด จะชนะหรือเปล่านะครับ อืม ผมก็อยากเห็นบูโน่กีมาเลสได้ลงสนามนะแต่ด้วยการที่ไบรตันเนี่ยเป็นทีมที่ เน้น เน้นนะครับครองบอลเป็นทีมที่เล่นบอล possession ก็คือเล่นครองบอลเนี่ย อาจจะทำให้ บูโน่กีมาเลสเนี่ย อาจจะยังเป็นตัวสำรองไปก่อน อันนี้ในมุมผมนะ แล้วก็นักเตะที่แบบมีความจี๊ดจ๊าดมีความรวดเร็วเนี่ยอย่างมัลฟี่อย่างเฟรเซอร์อะไรพวกนี้ อย่างโจเซฟวิลล็อกอะไรพวกนี้น่าจะเป็นตัวเต็งในการลงสนามทุกคน ส่วน โจลิงตันกับเชลวี่เนี่ย ก็คือถ้าหากว่าเกิดกีมาเลสจะได้ลงสนามก็อาจจะต้องแย่งกันสองคนนี้ อืมเพราะว่าการเล่นการที่ไบรตันเล่นหลังลอยสูงเนี่ย มีโอกาสที่เอ็ดดี้ฮาวจะเล่นรับอุดลึกแล้วก็รอสวนมากกว่าเพราะว่า ไบรตันจะได้เปิดพื้นที่แล้วก็จะได้แบบเล่นสวนกลับแล้วก็จะมีโอกาสที่จะมีแต้มมีประตู อ่ะแต่ว่าก็ต้องระวังให้ดีนะ ต้องระวังให้ดี โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้เนาะนะครับ ภาพบรรยากาศก็เอามาฝากโดยเท่านี้นะครับ จริงๆก็มีเยอะอยู่แหละนะครับ ข้อดีของการที่ใครที่แบบเป็นแฟน Newcastle เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะแบบอยากเห็นภาพการฝึกซ้อมใช่ไหมเฮ้ยนักเตะคนไหนเป็นอะไรยังไงบ้าง ก็ลองไปดูในเว็บสโมสรได้นะครับ ก็ค่อนข้างที่จะลงไว้เยอะอยู่ เรียกได้ว่าก่อนเกมเจอกับสักทีมหนึ่งเนี่ยจะลงไว้สักประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ ลูกนะครับ ก็เห็นแบบดาวรุ่งบางคนก็ขึ้นมาฝึกซ้อมกับทีม แอบเนี่ยเราก็เห็นกัน อ่ะบางคนที่แบบหน้าตาแบบเฮ้ยใครวะนะครับ นั่นแหละก็คือดาวรุ่งของทีม แล้วก็กิมาเลสเนี่ยได้รับการชื่นชมนะว่าโห มีมาตรฐานการซ้อมที่ดีมากๆ แต่ด้วยการที่ผลงานทีมกองกลางยังเล่นแบบนี้อยู่เนี่ย ยังผลงานดีแบบนี้อยู่เนี่ย อ่ามันก็ยุติธรรมนะที่ นักเตะชุดก่อนยังได้ลงอยู่ แต่ถ้าเกิดว่ามีใครสักคนหนึ่งฟอร์มตกในเกมที่เจอไบรตัน หรือผลงานไม่ดี อาจจะโดน drop แล้วก็กีมาเลสอาจจะได้มีโอกาสในการสอดขึ้นไปเป็นตัวจริง อ่ะก็เป็นกำลังใจให้กับกีมาเลสแล้วก็รวมถึง Newcastle กันต่อไปนะว่า จะผลงานยังไงนะ โอเคนะครับก็จบแล้ว ก่อนจากกันไปนะครับ ฝากกันอีกครั้งนะ ใครชอบข่าวนิวคาสเซิลก่อนเกมหลังเกม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ขอบคุณครับ